พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้มา
ด้านหนาอย่างเดียวเลยนะหมด
มาดูน้ำมนต์เล่นน้ำยามเช้านะคะ
นี่ถอยหลังเลย
กับแม่ส้ม
เป็นสร้างจริงนะด้านอย่างเดียว
พังดอกคูณนะคะ ตอนนี้สามเชือกนะคะ ดูดูดูน้ำมนต์ ไม่ได้อาบน้ำตอนเช้านานแล้วนะคะ ไม่ได้มาลงอาบแบบนี้นะคะ ส่วนมากอาบแต่ตอนช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็เลยมาขัดตัวหน่อยมาแช่น้ำตอนเช้าหน่อยนะคะ อากาศร้อนๆ บรรยากาศร้อนมากนะคะ ร้อนมากๆก็เหมือนฝนจะตกนะคะ
ทูเลยดิทู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขานั่งสงสัยเขานั่งเลยนะ นอนลงแล้ว ไม่อยากขึ้นเลยนะคะ เหมือนคนเราเล่นน้ำไม่อยากขึ้นเลย สนุกสนานมาก ดูเขานั่งเขานั่ง
น้ำมนต์มาโชว์ความสามารถเธอหน่อยสิเวลาเล่นน้ำจะมีอะไรโชว์บ้าง เอาคนเก่งลงอาบน้ำ ตอบไปใส่ย่าอยู่ที่
เดี๋ยวดูน้ำมนต์จะโชว์ความสามารถ
ทูมา
ทำโชว์หน่อย
นะคะ
ทูนี่เป้าไปเป้า
เปล่าเปล่าโอ้ย
เป้าดิเป้า เอาไหม เออตัก
เออ
ทำดีๆทำดีๆไม่ส้มทำทีทำให้ดูลูกเป็นตัวอย่างหน่อย
ดิตักดิตักมาตัก ตักทูบน ทูเป้าไปเป้า แห้ง แห้งแห้งแห้งเออตักไป ตัก ตักมา ทูบน ตักเป่าสูง เป่าไป
เป่าแรงกว่าปูเป้อยู่ ปูเป้ไม่ได้กำน้ำหลายปานนี้เด้อ
ตัก
ปูเป้ดูดน้ำนิดเดียวเอง
ไม่มีตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งโอ
เออ้ เอาบนแม่นั่น เป็นยังเป็นโบ
เป่าเหรียญได้มั้งเนี่ย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไปแล้วนะคะ น้องน้ำมนต์ แม่ส้มดอกคูณนะคะ ไปบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาปูเป้กันนะคะ มาดูสาวโมเฮนะคะ สาวโมเฮ ช่วงนี้ก็ติดปูเป้อยู่นะคะแม่แม่ ไปอาบน้ำน้ำปูเป้ไป <laughs> สาวคือกัน คนเหมือนกันนะคะ นิสัยคล้ายๆกันเลยกับปูเป้ ปูเป้ห้องเอลเอลอยู่พุ่น นายควานก็มาหาปูเป้นะคะเนี่ยฟังบุญเพิ่มนะคะ กำลังยืนกินหญ้าอยู่ใกล้ๆกับกกหลักปูเป้นะคะนี่ปูเป้กำลังเข้าบ้านนะคะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ โอ้ มีเด็กวิ่งตามช้างด้วย มีเด็กวิ่งตามพี่โปเป้ด้วย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว คุณครูหยุดนะคะ ฮะ ย่าก็ได้ไปขอพายทองคูณกินนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันยังอ่อนอยู่นะคะ เขาไม่กินหญ้าอ่อนนะคะ ปูเป้ ต้นสับปะรดก็ว่าจะมาวันนี้ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะคะ
ไฟกับยืนไหน เปิดได้ไฟเปิด
ตอนนี้พ่อควานกำลังดูกล้องนะคะ ติดกล้องไว้ให้ไว้ดูปูเป้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว พ่อควานไม่ได้บอกให้นอนนอนนะคะ เอา ออโต้ขี่ไหม ขี่กับพ่อไหม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น
สวยแล้วไปข้างหน้าแล้ว ลูก
โอ
ลูกลูกหนึ่งสอง้สูงสูงสูง
โอ้
สูง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สูง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลูกเด้อแป๊บนึง
เอาไหมลุกยืน ลุก งาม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 สูงเออนั่งช่วยสวย
มืดวะมันมืด มันย้อนแสง
ลุกเนี่ย
เอาได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่
โยกสวยเลย
อ่ะโยกโยกโยก
เต้นเลยเต้นสวยเลยโยกสวยเออขาด้วยขา
ฝากแม่แม่ติดตามหนูด้วยนะคะ
ขานำขานำขาโยกสวย
บอกแม่แม่ด้วย แม่แม่ฝากติดตามหนูด้วยเด้
โยกสวยเลยโยกสวยเออโยกสวย
อ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
โยกสวยเออโยกสวยขาเออ
ฝากติดตามน้องปูเป้ของเราด้วยเด้อจ้าเด้
สวยเตะเลยขา
อ ดูดูดูอ่ะจ้าจ้าจ้า
โยกดี โยกดี
อ่ะโยกโยกโยกเออ
โยกขา โยกขาสวยเออ
เออ
สวย
เอออาจ้า <laughs> ความสามารถพิเศษนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะแม่แม่
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณ ลุง บ๊ายบาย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 สวยบ๊ายบายสวยบ๊ายบายสวยเออบ๊ายบา
อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ สวยเถอะ
ย
สูงเถอะ <laughs> ก็จะเอาหญ้าให้น้องกินแล้วนะคะ
เอ๊ะมา
รอต้นสับปะรด วันนี้จะส่งอีกไหมนะคะ มารอดูกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าเด้อจ้าแม่แม่ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีจ้า